สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะมาแกงเห็ดโคน เห็ดโคนนี่ก็แช่ช่องฟรีซไว้เนาะ เอามาจากสุโขทัย ตั้งแต่ที่กลับสุโขทัยเนาะ แล้วก็เลยพี่สาวเขาก็เลยให้มา ย่าก็เลยว่าจะเอามาแกงใส่หมูสับ ลองดูนะคะ อันนี้ก็จะมีมะเขือเทศ แล้วก็โหระพา ใช้แทนใบแมงลักเนาะ เพราะใบแมงลักไม่มี อันนี้พริกก็จะมีตะไคร้ กระเทียม พริก แล้วก็หอมแดงแค่นั้นเองนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีปลาร้า รสดี นี่ค่ะ ลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ใส่ไปเลยให้เห็ดมันละลายก่อน เพราะว่าเห็ดมันยังละลายไม่หมดเนาะ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน คราวนี้ละลายแล้ว ย่าก็จะใส่พริก ใส่ปลาร้าไป พอ แล้วก็ใส่รสดีไป สุกแล้วจ้า นี่ ค่ะ นี่ น่ากินไหมคะ แกงเห็ดโคนใส่หมูสับ นี่ น่ากินไหมคะ แกงเห็ดโคนใส่หมูสับ ลองดูนะคะ คลิปนี้ย่าก็ขอจบแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ตัก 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 พร้อมเสิร์ฟ ใส่โหระพาก็หอมดีเหมือนกันนะ
ตามเห็ดซะหน่อย นี่
น่ากินไหมคะ แกงเห็ดโคนใส่หมูสับ ลองดูนะคะ